นะคะก็ น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับ คลิปวิดีโอนะคะ วิชาเทคโนโลยีนะคะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เรียนผ่านคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนทุกคน บอกเพื่อนๆด้วยละกันนะว่าให้เข้ามาดู เพราะว่าเดี๋ยวครูแตงกวาจะทิ้งแบบทดสอบนะคะ แบบฝึกหัด นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัด ในหนังสือไปด้วย ครูจะทิ้งการบ้านเอาไว้นะคะ เพราะงั้นให้นักเรียนดูแล้วก็ทำส่งตามที่ครูบอกแล้วกันนะอ่ะโอเค เราจะอยู่ในที่บทที่ 5 นะคะ คราวนี้เนื้อหาในบทที่5น่ะจะเป็นในเรื่องของการออกแบบ อัลกอริทึมนะคะ ไอ้อัลกอริทึมเนี่ยเราคุ้นหูกันอยู่แล้ว เราจะได้เรียนกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ บ่อยขึ้นนะ บ่อยขึ้นและนักเรียนจะต้อง ทำความเข้าใจให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจริงๆแล้วมันเชื่อมโยงกับการเอาไว้สำหรับการแก้ปัญหานะคะ หรือรวมไปถึงกระบวนการแก้ กระบวนการขั้นตอนในการเอาหาวิธีต่างๆนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือ ปัญหาในชีวิตประจำวันอ่ะนะคะอ่ะอันนี้เรามาทวนกันก่อนเนาะเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าสัญลักษณ์ที่เราใช้ในอัลกอริทึมมันมีอะไรบ้าง หลักๆใจความสำคัญเนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ย นะ ไอ้ตัวนี้นะคะ นักเรียนอ่ะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่ามันคืออะไร นะคะนักเรียนรู้จักกันดีอยู่แล้วอันแรกเลย ก่อนที่เราจะเขียนอัลกอริทึมแต่ละกระบวนการแต่ละขั้นตอนได้เราจะต้องเริ่มจากอันนี้เป็นอันดับที่1จำไว้เลยนะคะสัญลักษณ์ terminal หรือเรียก กันง่ายๆเลยก็คือ start กับ end หรือ start กับ stop ก็ได้ นะคะหรือเริ่มต้นกับจบนะคะการเขียนผังงานจะต้องมีคำสั่งเริ่มต้นนะเมื่อผังงานสิ้นสุดลงแล้วจะต้องมีคำสั่งให้มันหยุดนะคะจำไว้เลยลักษณะหน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นขอบมันจะโค้งๆโค้งๆหน่อยเนาะ จำชื่อภาษาอังกฤษไว้ด้วยเขาเรียกว่า terminal นะคะ จากนั้นคราวนี้ไอ้พวกสิ่งต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เขาเรียกไปถึงกระบวนการแล้วนะ ไอ้สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะนักเรียนจะเอาไปใช้ในการเอารูปร่างแบบนี้ แล้วเขียนข้อมูลลงไป ให้ตรงกับความหมายนักเรียนต้องจำให้ได้เพราะว่าอะไรสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะมันเป็นมาตรฐานสากลหมายความว่ายังไงคนที่เรียนในวิชาคอมพิวเตอร์เรียนในเรื่องของการเขียนโปรแกรม หรือคนที่กำลังเรียนในเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหาอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาจะต้องทำความรู้จักและคุ้นเคยกับสัญลักษณ์พวกนี้อยู่แล้ว แล้วเป็นความหมายตายตัว นะคะ ทั่วโลกเขาใช้ความหมายเดียวกัน นะ เราจะไปใช้มั่วไม่ได้ เพราะงั้นนักเรียนจะต้องดูอันแรกเลยนะคะ ไอ้สัญลักษณ์แบบนี้ อันนี้นะ อันนี้นะคะ ใช้ได้ทั้ง input แล้วก็ output แต่ไอ้ input กับ output อันนี้คือเราไม่ได้ระบุข้อมูล เราไม่ได้ระบุว่าเราจะเอามันเข้าหรือออกผ่านอุปกรณ์อะไร นะคะ เรา input เข้าไปหรือ output ออกมาไม่ได้ระบุเจาะจงตายตัวนะคะ ว่าจะให้เอาเข้าผ่านอุปกรณ์อะไร หรือเอาออกผ่านอุปกรณ์อะไร อันนี้นะ จำไว้ตรงนี้นะ ไม่ระบุนะคะ ไม่นะ ไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์นะคะ ต่อไป ตัวที่3ตัวนี้ อันนี้ตัวที่2นะ ตัวที่3นะคะ เขาเรียกว่า process process นะ เดี๋ยวครูจะจำลองให้ดูว่าเวลาเอาไปใช้อ่ะมันคือยังไงนะคะ process คือการสั่งให้มันปฏิบัติงาน สิ่งที่เราจะเติมลงไปในนี้ได้ สิ่งที่เราจะเติมลงไปใน process ได้ นั่นหมายถึงว่า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวแปรอะไรอ่ะ ที่เราต้องการให้มันหาค่า ตัวแปรอะไรที่เราอ่ะต้องการให้หาผลลัพธ์นะคะ เราจะต้องเขียนมันลงไปใน process อ่ะ เขาบอกว่าการปฏิบัติงานสัญลักษณ์นี้เขาเรียกว่าการปฏิบัติงานหรือเรียกว่า process นะคะ ก็ความหมายมันก็คือที่มีการปฏิบัติงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือระบุ ไปเลย อันนี้คือเราจะต้องระบุให้มันหาผลลัพธ์นั่นเองง่ายๆ นะคะ ต่อไปอันที่4อ่ะจำไว้เลยนะ อันที่4 decision อันนี้ดอกจันไว้หน่อย นะคะ decision นะคะ คือการตัดสินใจ ตัดสินใจโดยจะต้องเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อันใดอันหนึ่ง อันใดอันหนึ่งในที่นี้คือ yes หรือ no ในขณะเดียวกันก็ใช่ หรือ ไม่ใช่ก็ได้ ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ นะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าใช่ ไปไหนต่อ หรือถ้าไม่ใช่ให้ไปไหนต่อ อย่างเงี้ยนะคะ ในลักษณะแบบนี้นี่คือ decision ในเรื่องของการ ตัดสินใจ เดี๋ยวคุณจะมาแยกอีกนะ ว่าเวลาที่พูดถึงการตัดสินใจอ่ะ มันจะต้องคิดถึงอะไรบ้าง นะคะ คิดถึงคำพูดอะไรบ้างที่มันเป็น keyword ในการทำข้อสอบของนักเรียนนะคะ ต่อไป อันที่5สัญลักษณ์ที่5ทิศทาง flow line สำคัญมากนะคะ ลูกศรน่ะนะคะเวลาที่เราใช้เส้นในการเชื่อมโยงสัญลักษณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่นักเรียนมองเห็นอยู่ตอนนี้ มันจะต้องเชื่อมโยงด้วยเส้น เส้นจะต้องมีหัวลูกศรเพื่อกำหนดทิศทางขั้นตอนการดำเนินงาน นะคะเพื่อกำหนดทิศทางขั้นตอนการดำเนินงานโดยใช้หัวลูกศรเนี่ยเป็นสำคัญ นะคะนักเรียนจะมาวาดมั่วๆไม่ได้หรือเส้นนั้นมีหัวลูกศรทั้งไปและกลับไม่ได้ นะคะนักเรียนจะต้องวาดไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่ข้อมูลของนักเรียนนั้นต้องการให้ไปถึง จำไว้เลยนะคะเวลาที่นักเรียน วาดเส้นที่เชื่อมโยงผังงานกันเนี่ย นักเรียนจะต้องกำหนดหัวลูกศรให้มันด้วย หรือถ้านักเรียนใส่หัวลูกศรให้ผังงานผิด นะคะใส่หัวลูกศรให้ผังงานผิดความหมายของผังงานความหมายของกระบวนการดำเนินงานของขั้นตอนนั้นๆคือผิดพลาดนะคะ คือผิดพลาดนะ ไม่ใช่นักเรียนอยากจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้หรือนักเรียนอยากจะเอาหัวใจมาแทนหัวลูกศรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องให้ความสำคัญต่อการวาดหัวลูกศรด้วย นะคะ อ่ะคราวนี้มาดูต่อ คราวนี้ มาดูในส่วนของ อันที่6นะคะ1 2 3 4 5 6 6นะอันที่6นะ จุดเชื่อม ต่อในหน้าเดียวกันไอ้จุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกันกับจุดเชื่อมต่อ คนละหน้ากระดาษเนี่ย นะคะเดี๋ยวคุณครูแตงกวาจะทำให้ดู และนักเรียนจำจับใจความสำคัญจับการสังเกตเอาดีๆนะว่าไอ้สองตัวนี้มันใช้ต่างกันยังไงแต่ให้นักเรียนรู้ก่อนนะ มันมีแค่ on กับ off นะ ถ้าพูดถึง on page หมายถึงไอ้จุดเนี้ย โอเคปะ ถ้าพูดถึง on page นะคะก็จะหมายถึงไอ้จุดเนี้ยคืออะไรเอาไว้เชื่อมต่อผังงานที่สมมุติว่ามันมีการวนลูปหลายๆลูปหรือ มีการยื่นไหลของเส้นหลายๆหลายๆเส้นแต่ต้องการให้มันมาจบในกระบวนการเดียวกัน เราจะใช้ไอ้เนี่ย on page นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะ ต่อไปอันที่7นะคะจุดเชื่อมต่อ ของหน้ากระดาษ จุดเชื่อมต่อในหน้ากระดาษ นะคะต่อไม่ใช่ในหน้ากระดาษขอโทษนะคะจุดเชื่อมต่อหน้ากระดาษหมายถึงว่าสมมุติว่าอยากจะเชื่อมต่อไปอีกโครงสร้างหนึ่งหรือโครงสร้างที่นักเรียนกำลังทำอยู่นั้นมันไม่จบในกระดาษแผ่นเดียว หรือโครงสร้างที่นักเรียนกำลังทำอยู่นั้นมันไม่ได้จบในกระดาษแผ่นเดียวนักเรียนอยากจะให้มันเชื่อมไปอีกแผ่นหนึ่งหรืออยากจะให้มันลิงก์ไปอีกโครงสร้างหนึ่งนักเรียนก็ใช้ไอ้ที่มันมีลักษณะแหลมๆแบบนี้ เขาเรียกว่า off page โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นการอธิบาย อันนี้จะเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ทางโฟลว์ชาร์ตที่ใช้กันบ่อยๆนะ นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจกับพวกนี้ได้ก่อน แล้วถึงจะไปมีตัวเสริม จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะคะ มันมีมากกว่านี้ อ่ะ โอเค เคลียร์ก่อน ลบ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 โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณแตงกวาจะลองวาดโครงสร้างให้ดูนะ ว่า ลักษณะการดูโครงสร้างนะคะ การดูโครงสร้างของ ไอ โครงสร้างของผังงานเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบไหนอ่ะเดี๋ยวคุณแตงกวาจะหมุนกล้องแล้วก็ มีการเขียนลงกระดาษนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเตรียมตัวนิดนึงนะลูกนะ นักเรียนเตรียมตัวนิดนึง คุณครูก็ต้องเตรียมตัวด้วยแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะ ปึ๊บ มองเห็นไหม พอมองเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวหมุนกล้องหน่อยแป๊บนึงนะคะ สักครู่หนึ่ง อันนี้เราจะคุ้นเคยกันในห้องเรียนอยู่แล้วเนาะว่า เวลาที่เราทำอย่างเงี้ยคือต้องมองยังไงกันนะคะอ่ะมาดูกัน จริงๆครูเองว่าอยากให้ใหญ่กว่านี้แหละแต่มันคงได้เท่านี้อ่ะโอเคนะ โครงสร้างของผังงานนะคะโครงสร้าง มองเห็นไหมมองเห็นแล้วเนาะ โครงสร้าง ผังงาน3ลักษณะ โครงสร้างผังงาน3ลักษณะมองเห็นใช่ไหมคะ มองเห็นเนาะ ต้องใกล้กว่านี้ไหม3ลักษณะนะคะมีอะไรบ้าง ลักษณะที่หนึ่ง นะ เราจะเริ่มต้นทุกผังงานอย่างที่บอกเราจะเริ่มต้น ลูกศร กำหนดทิศทางเดียวจะมีสัญลักษณ์อันนี้ครูไม่ได้ฟิกสัญลักษณ์นะคะครูวาดไป มั่วๆนะครูวาดไปมั่วๆสัญลักษณ์มารวมๆกันเฉยๆแต่จุดหลักๆของ ลักษณะนี้คืออะไรให้นักเรียนสังเกตที่ หัวลูกศรเห็นไหมหัวลูกศรชี้ลงอย่างเดียวการไหลของข้อมูลลงอย่างเดียวมีทิศทางเดียว มีทิศทางเดียว ทิศทางการไหล ของข้อมูล ทิศทางเดียว ทิศทางการไหลของข้อมูลทิศทางเดียว โอเคนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมหัวลูกศรเนี่ยเห็นไหมหัวลูกศรสำคัญ เขาเรียกว่าแบบ ครูเขียนไว้ตรงนี้นะ แบบ ลำดับ อันที่หนึ่ง มองเห็นไหมน่าจะมองเห็นนะคะน่าจะมองเห็นแหละ นะ แบบลำดับ ต่อไปอันที่สองนะคะโครงสร้างแบบที่สองนะ โครงสร้างแบบที่สอง เขาเรียกว่า ครูเขียนไปเลยแบบทางเลือกนะคะ แบบทางเลือก แบบทางเลือกมียังไง สมมุติเรามีข้อมูลมาเรามีอะไรมา เราติ้งนองเห็นไหมมี decision มีแขนที่ยื่นออกมา มีแขนที่ยื่นออกมา จากนั้นแขนนั้นมี on page ในการเชื่อมโยงจากนั้นอันนี้ครู วาดให้เห็น ลักษณะของลูกศรก่อนนะ อย่าเพิ่งไปยึดรูปแบบตรงนี้ที่ครูแต่ทางเลือกสำคัญคือตรงไหนครูดอกจันใส่นี่ไว้นะ ทางเลือกที่สำคัญคือตรงนี้กับการมีสองแขนแขนที่ยื่นออกมาสองข้างนี้มันจะมีการระบุว่าใช่หรือ ไม่ใช่ นะคะ true false หรือ yes no ได้เหมือนกันนะคะแต่จะต้องมีลักษณะการมีแขนออกมาอย่างเงี้ยสองแขนแขนในลักษณะแบบนี้ จะยังไงก็ได้จะมาตรงนี้ตรงลงมาเดียวก็ได้แล้วตัดแขนนี้ออกก็ได้แต่จะต้องมีสองลักษณะก็คือมีคำว่าใช่กับคำว่าไม่ใช่ระบุเอาไว้ คราวนี้หลักๆที่สำคัญนะคะหลักๆสำคัญของแบบทางเลือกคือ มีการไหล ของข้อมูล ทิศทางเดียว นะ ทิศทางเดียวการไหลของข้อมูลทิศทางเดียวนะทำไมถึงว่าไหลทิศทางเดียวก็นี่ไงลูกศรมันลงอย่างเดียวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลูกศรมันลงอย่างเดียวจะมีกี่เส้นจะมีกี่ลูกศรก็ตามแต่ลูกศรมันลงมาข้างล่างอย่างเดียว นะคะมีแขน ยื่น ออกมาให้ตัดสินใจ ออกมา ให้เลือก ให้เลือกนี้ดีกว่า มีแขนยื่นออกมาให้เลือกเนี่ยให้เลือกว่าใช่หรือไม่ใช่ อันนี้คือข้อสังเกตนะคะข้อสังเกตนะ ต่อไป นะคะอันแบบที่สามแบบที่สาม แบบ แบบวนซ้ำนะคะแบบวนซ้ำ นะคะแบบวนซ้ำโทษทีเมื่อกี้ กำลังเรียบเรียงความคิดแป๊บนึง <laughs> แบบวนซ้ำนะคะก็เหมือนกันเห็นไหมสำคัญตรงไหนเนี่ยเริ่มต้นเหมือนกันหมดเริ่มต้นสิ้นสุดเหมือนกันหมด แบบวนซ้ำนะคะสมมุติว่า มี input เข้าไปหน่อยก็ได้เดี๋ยวจะว่าไม่ได้วาดสัญลักษณ์แบบนี้เลย ว่าได้ใช้หรือเปล่า decision มาค่ะ Decision วาดให้มันออกด้านข้างนะอย่าวาดให้มันอ้วนๆนะคะ คราวนี้ ไอ้รูปแบบวนซ้ำนั่นหมายความว่ายังไง ดูนะ มี on page มาด้วย มี on page มาด้วย มีแขนยื่นออกมาด้วยให้เห็นชัดเจนหน่อย นะคะ สมมุติอันนี้คือไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ ใช่ ใช่แล้วไปไหนใช่แล้วไปไหนปึ๊บ มา input input จบแล้วไปยังไง input จบแล้วก็คือ จบเลย สมมติลักษณะโครงสร้างเป็นแบบนี้ คราวนี้จุดสังเกตคืออะไร จุดสังเกตคืออะไรก็คือ แบบวนซ้ำเนี่ยสังเกตดูนะคะ ลูกศรน่ะมันจะตีตวัดกลับขึ้นไปข้างบน เห็นไหมลูกศร มันจะตีตวัดกลับขึ้นไปข้างบนจดไว้เลยก็ได้นะ มีลูกศร วนกลับ ด้าน บน มีลูกศรวนกลับด้านบน มีแขน มีแขนนะมีแขนเหมือนกันเนี่ยมีแขนนะแขนที่ใช่หรือแขนที่ไม่ใช่มีแขนสองข้างเหมือนกัน สอนข้าง มีกระบวนการ มีการคิดมีการคิดเดี๋ยวนะ มากกว่า หนึ่งครั้ง มีกระบวนการคิดมากกว่าหนึ่งครั้งมันถึงเป็นวนซ้ำได้นะคะคืออะไรถ้าไม่ใช่แล้วขึ้นไปไหนมากระบวนการใหม่ ปึ๊บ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 จนกว่าจะสามารถจนกว่าจะใช่ถึงจะวนมาที่จบได้ นักเรียนจะสังเกตดูลักษณะของหัวลูกศรเป็นหลักนะคะ ดูลักษณะของหัวลูกศรเป็นหลัก ไอ้1กับ2เนี่ยลูกศรมันทิศทางเดียวอยู่แล้วมันลงมาทิศทางเดียวอยู่แล้วถึงแม้ว่ามันจะมีแขน สองข้างยังไงก็ตามแต่นะคือมันทิศทางเดียวคือมันลงแต่มันมีแขนข้อแตกต่าง แต่ไอ้วนซ้ำคือมันเหมือนเอามา mix รวมกันแล้วบวกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งคืออะไรมีการหมุนกลับขึ้นไปด้านบนด้วย นะคะมีการหมุนกลับขึ้นไปด้านบนด้วยอ่ะโอเค อันนี้ก็คือ โครงสร้างของ ลักษณะของผังงาน3รูปแบบ นะคะโครงสร้างของลักษณะของผังงาน3รูปแบบ ก็นักเรียนดูโครงสร้างตรงนี้นะคะแล้วจดข้อมูลตรงนี้นะ อ่ะครูดอกจันไว้เลยนะ ดอกจันไว้เลยนะคะ จดโครงสร้างนี้ จดโครงสร้าง จดโครงสร้าง ใส่กระดาษ รายงาน คนละ1แผ่น ส่ง เปิด เรียน ปกติ นะคะอันนี้คืองานเลยนะ คะส่งเปิดเรียนปกติเอาโครงสร้างนี้แหละมาส่งนะคะเอาโครงสร้างนี้แหละมาส่ง เดี๋ยวครูจะมีรูปแบบโครงสร้างที่สวยกว่านี้เนาะรูปแบบโครงสร้างที่สวยกว่านี้นะคะเดี๋ยว ลองดูแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง โครงสร้างที่สวยกว่านี้โอเค คราวนี้เอาโครงสร้างนี้ดีกว่า เนี่ย โครงสร้างนี้ดีกว่านะคะ เอาโครงสร้างนี้แหละ อันนี้สวยกว่า ให้เอาโครงสร้างนี้นะคะ ลงใส่กระดาษรายงานนี้นะอันนี้นะ อันนี้นะดอกจันไว้เลยเขียนไว้กันดอกจันไว้กัน ทั้ง3อันนี้แหละเนี่ย ใส่กระดาษรายงาน นะคะส่งเปิดเรียน จะใช้สีตามรูปนี้ก็ได้หรือนักเรียนจะเปลี่ยนสีเส้นกรอบเปลี่ยนสีอะไรก็ได้เอาความเรียบร้อยสดๆงดงามเห็นไหมแบบลำดับแบบทางเลือกแล้วก็แบบวนซ้ำนะคะวันนี้คุณแตงกวาก็จบ ที่ตรงโครงสร้างนะคะโครงสร้างของผังงาน3ลักษณะนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะมาดูต่อคราวนี้เดี๋ยวจะลองวิเคราะห์โจทย์นะคะให้นักเรียนพานักเรียนทำการวิเคราะห์โจทย์ แล้วก็มันจะมี3ลักษณะนี้แหละแต่จะมีโจทย์เข้ามาด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะทวนการวิเคราะห์ไอ้3โครงสร้างที่มันมีข้อมูลอยู่นี่เอ้ยข้อมูลนี่คืออะไรเราจะได้เปิดดูพร้อมๆกันนะคะวันนี้ก็จบสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ฝากงานเอาไว้ให้นักเรียนได้ทำแล้วก็อย่าลืมเตรียมส่งด้วยนะคะวันนี้เพียงแค่นี้นะสวัสดีค่ะ